ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมขออนุญาตเปลี่ยนหูนิดนึงนะครับสวัสดีครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขออนุญาตเสียบหูหน่อยนะฮะ เดี๋ยวดู ก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งเลิกงานเหมือนกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ สวัสดีครับสวัสดีครับเสียงได้ยินชัดเจนไหมครับเสียงวันนี้ชัดเจนไหมครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับก็เป็นปกติทุกวันอังคารผมก็พยายามจะมาพูดคุยกับทุกๆคนนะฮะตอนนี้เนี่ยสวัสดีครับคุณเล็กคุณได้ยินชัดเจนไหมสวัสดีครับคุณนรีสวัสดีครับ พยายามติดต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับท่านสุชาติชมกลิ่นฮะ ได้ข่าวว่าตอนนี้ท่านติดประชุมด่วนนะครับอยู่ที่กระทรวงนะฮะ คุยเรื่องแรงงานอยู่นะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ย ได้ยินนะฮะได้ยินผมพูดนะได้ยินชัดเจนนะครับเดี๋ยวพยายามจะต่อสายคุยกับท่านนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราคุยกันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าข้อความที่ทุกๆคนส่งเข้ามานะฮะ จะถามเยอะเลยมาตรา33จะช่วยเหลืออะไรมาตรา39มาตรา40รวมไปถึง เงินชราภาพ ที่จ่ายมาแล้วเนี่ยเงินชราภาพ55ปีเนี่ยจะมีโอกาสนำออกมาใช้ไหมคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมคุยกับท่านนะฮะท่านก็บอกว่าพยายามอยู่นะฮะ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับแต่วันนี้ทุกๆคนได้ยินนะครับติดตามตลอดขอบคุณครับ เอจรณศักดิ์โอเค คนในคุณนะฮะคุณเสียงชัดเจนบอกได้นะครับพอดีของผมเอาไปปั่นในเครื่องซักผ้ามานะฮะ เดี๋ยวเราพยายามจะติดต่อรัฐมนตรีนะครับเมื่อกี้ติดต่อไปยังไม่ได้รับสายนะฮะ โทรหาคนตามท่านและคนตามบอกว่า ยังประชุมปิดห้องอยู่ที่ ห้องอยู่เลยนะฮะก็เลยยังไม่ได้รับสายของผมนะครับแต่วันนี้เนี่ยบอกข่าวดีนะฮะข่าวดีวันนี้ที่ประชุมครม.ออกหลายมาตรการเลยแล้วก็มีความคืบหน้าเอาคนละครึ่งก่อนแล้วกันนะครับคนละครึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนละครึ่งก็ เตรียมตัวกันไว้นะครับ20ใช่ไหมเข้าครม.วันที่19ถูกไหมฮะสวัสดีครับทุกคนเข้าครม.วันที่19แล้วก็จะรู้ตัวเลขนะครับตัวเลขจริงๆเนี่ย คือมันเหลือจากเฟสแรก 500,000 ถูกไหมฮะเฟสที่2เนี่ยเรายังสรุปไม่ได้เนื่องจากว่าเฟสที่2ต้องรอวันที่14 15ไปก่อนแล้วสรุปตัวเลขว่าตกลงเหลือตัวเลขที่คนไม่ได้ไปใช้สิทธิ์คนมีปัญหาในการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส2แล้วเหลือตัวเลขเท่าไหร่ก็เอาตัวเลขนั้นไปโปะกับเฟส1 500,000นะครับก็จะเป็นตัวเลขแต่ว่าตัวเลขกลมๆน่าจะอยู่ประมาณ1ล้านสิทธิ์นะครับ1ล้านสิทธิ์นี้20มกราคมนะฮะ20นะครับก็คือวันพุธเนาะวันอังคารที่19เข้าครม.
ครม.อนุมัติแล้ววันพุธที่20ก็6 โมงเช้าเหมือนเดิมนะครับคนละครึ่งนะฮะขอให้ทุกคนได้นะครับแล้วก็ ไปหาเครือข่ายหรือว่าสัญญาณอะไรที่มันดีๆนะครับก็จะได้ไม่มีปัญหากันอีกนะครับอันนี้คนละครึ่งถือว่าเป็นข่าวดีไปแล้วนะฮะก็คนละครึ่งนี้ก็จะใช้ได้เลยในวันที่25 มกราคม พอใช้ได้เลยวันที่25มกราคมนั่นหมายความว่าคุณก็จะเหลือสิทธิ์ในการใช้ได้อีก2เดือนก็ยังพอมีเวลาครับก็วันละ150ถูกไหมฮะเขาครึ่งเราครึ่งรัฐครึ่งเราครึ่ง150มีเวลา2เดือนโอเค 3,000 ก็น่าจะพอไหวนะฮะก็ขอให้ทุกคนได้คนละครึ่งนะครับอาจจะมีการต่อมาตรการคนละครึ่งออกไปเพื่อในการกระตุ้นเศรษฐกิจเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงตอนนี้เอาลงทะเบียนให้ครบ2เฟสให้เสร็จก่อนนะฮะทั้งเฟส1และเฟส2นะครับคนละครึ่งเรียบร้อยแล้ววันนี้ที่ประชุมครม.นะฮะ เรื่องเงินเยียวยาคนถามมาตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาถามมาเยอะเลยนะฮะโควิดรอบนี้จะมีมาตรการเยียวยาไหมเขาจะให้กี่บาทก่อนหน้านี้ให้บอกว่า 4,000 อันนี้คือเป็นแหล่งข่าวนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเงิน 4,000 จริงๆแล้วเนี่ยคือผมก็ไม่อยากจะบอกตัวเลขไปก่อนเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าเดี๋ยวพอไปเข้ากับสภาพัฒน์พอไปเข้ากับสำนักงบแล้วก็เอามาคุยกับนายกตัวเลขมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปนะฮะสุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ยท่านนายกก็บอกแล้วว่าที่ประชุมเนี่ยก็เคาะแล้วนะฮะ 3,500 บาท2เดือนด้วยกันนะฮะ 3,500 บาท2เดือน อย่าเอาตัวเลขเอามันผ่านไปเร็วมาก 3,500 บาท2เดือนนะฮะสำหรับเยียวยาหลายคนถามว่าเอ้ารอบที่แล้วคนละครึ่งมันได้ 5,000 3เดือนรอบนี้ทำไมมันได้ 3,500 ขอโทษนะครับรอบนี้เขาไม่ได้ล็อกดาวน์นะฮะ รอบที่แล้วล็อกดาวน์ไปไหนไม่ได้อยู่กับที่หยุดงานนู่นนี่นั่นแต่ว่ารอบนี้หลักคิดต่างกันนะครับหลักคิดรอบนี้ก็คือว่าเราไม่ได้ล็อกดาวน์บางอาชีพบางคนยังสามารถเดินทางไปไหนมาไหนและยังเดินทางได้ร้านค้ายังค้าขายได้แม้ว่าจะขายได้กำไรลดลง ถูกไหมครับมิฉะนั้นหลักคิดมันต้องต่างกันนะครับก็ให้คนละ 3,500 บาทเป็นเวลา2เดือนก็น่าจะเป็นกุมภามีนานี่แหละครับ รอค่ะเยียวยาขอบคุณค่ะต้องขอบคุณรัฐบาลไม่ได้ขอบคุณผมนะครับแต่เงินนี้เป็นเงินกู้นะฮะใช้วงเงินกู้มาหมุนเงินออกมาให้นะฮะ ก็เป็นเรื่องของคนละอะไรนะเยียวยาไปนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเท่าที่ฟังท่าน รัฐมนตรีคลังฟังท่านรัฐมนตรีคลังอธิบายเนี่ยก็คงจะเป็นการลงทะเบียนนะฮะ ลงทะเบียนเหมือนเดิมครั้งที่แล้วเนี่ยเราใช้คำว่าเราไม่ทิ้งกันแต่ครั้งนี้เนี่ยเราน่าจะใช้คำว่าคำนี้อาจจะปรับเปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับผมไม่ทราบเหมือนกันแต่คำที่เขาจะใช้ก็คือลงทะเบียนเราชนะนะครับ ใช้คำว่าเราชนะนะฮะ ก็เป็นการจ่ายเยียวยานะฮะ2เดือนด้วยกัน เท่าที่คุยกับแหล่งข่าวนะฮะเอาเรื่องของเยียวยาก่อนคุยกับแหล่งข่าวเนี่ย 3,500 2 เดือนนี้เนี่ย ตอนนี้คุยกันในครม.แล้วและต่อไปทั้งคลังทั้งสำนักงบทั้งสภาพัฒน์ก็ไปคุยกันว่าเอ๊ะรูปแบบเนี่ย เราจะให้มัน มันไม่มีปัญหาเหมือนครั้งที่แล้ว เหมือนคนละเหมือนเราไม่ทิ้งกันครั้งที่แล้วเนี่ยจะทำยังไง ก็จะมีการคุยกันนะครับว่าหนึ่งก็คือแน่นอนละมันต้องมีการลงทะเบียน ลงทะเบียนก็คือ www.raochana.com อันนี้ชื่ออาจจะเปลี่ยนนะฮะชื่ออาจจะเปลี่ยนอาจจะไม่ใช่คำว่าเราชนะก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องเข้าที่ประชุมอีกแต่ว่าท่านรัฐมนตรีคลังบอกว่าเราชนะอ่ะเราชนะก็เราชนะไปก่อนนะครับ ลงทะเบียนแล้วเขาก็จะไปคุยกันว่ามันจะมีวิธีการอะไรพวกนี้คงคุยกันนะฮะ วิธีการอะไรที่ทำให้มันง่ายขึ้น ครั้งที่แล้วเนี่ยเราไม่ทิ้งกันมีการแบ่งอาชีพใช่ไหมฮะอาชีพนี้อาชีพนี้ได้อาชีพนั้นไม่ได้เอ๊ะ มันก็ดูว่าคนนั้นตกหล่นคนนี้ตกหล่นคนนั้นได้คนนี้ไม่ได้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะคุยกันต่อนะครับว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยจะทำยังไงพอลงทะเบียนไปแล้ว หรือนะฮะอันนี้ใช้คำว่าหรือเพราะยังไม่แน่นอนหรือตัดสิทธิ์ไปเลยเช่น ข้าราชการไม่ได้ อ้าวแน่นอนนะฮะเยียวยาข้าราชการไม่ได้อยู่แล้วนะฮะคุณเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจไม่ได้ แต่นอกนั้นได้หมด อย่างเงี้ยมันก็ลดความซ้ำซ้อนถูกไหมฮะ อาจจะเป็นตัดอาชีพบางอาชีพที่ คุณ ได้รับเงินเดือนอยู่แล้วเงินเดือนประจำเช่นตัดข้าราชการออกไปตัดรัฐวิสาหกิจออกไปก็จะเหลือคนกลุ่มก้อนหนึ่งที่จะได้รับ 3,500 เป็นเวลา2 เดือน คนก็บอกว่ามีคนตั้งข้อสังเกตแล้วก็ถามมาว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันจะได้เพราะเฉพาะพื้นที่ที่28 จังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงโควิดไหมถามมาแล้วนะครับ ให้ครอบคลุมกันทั้งประเทศนะฮะเพราะว่า ทุกคนก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ทุกคนเดือดร้อนนะฮะแต่ทีนี้กำลังจะแยกกลุ่มว่าเอ๊ะกลุ่มไหนจะยังไงกันบ้างกลุ่มไหนได้กลุ่มไหนไม่ได้อาชีพไหนอะไรยังไงแต่ว่าทำให้ง่ายขึ้นเท่าที่คุยมานะฮะคุยกับผู้ใหญ่มาเขาบอกจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น ควรเป็นแบบนี้ค่ะใช่ก็คือจะตัดเฉพาะส่วนที่ไม่น่าจะได้เช่นตัด ข้าราชการออกไป ตัดรัฐวิสาหกิจออกไปตัดคนมีสตังค์ออกไปหลายคนก็เลยถามว่าเอาแล้วเขาจะตัดคนมีสตังค์จะดูได้ยังไงว่าคนนี้รวยคนนั้นจน ดูเรื่อง การจ่ายภาษีไงครับ ดูเรื่องการเสียภาษีดูเรื่องการจดทะเบียนเพราะว่าเรามีฐานข้อมูลอยู่แล้วก็จะเอาพวกนี้มาคุยกันครับว่าเราจะตัดคนพวกนี้ออกแล้วจะให้เหลือกลุ่มก้อนหนึ่งที่เขาเดือดร้อนแล้วก็ได้รับผลกระทบจริงๆก็ คงจะชัดเจนวันสองวันนี้นะฮะเดี๋ยวคงมีข่าว ขอบคุณข่าวสารดีดูขอบคุณครับ อ๋อโจว่ะโจว่ะโจได้หรือเปล่าโจได้หรือเปล่าเนี่ยรอบนี้เพื่อนโจเรา ถูกไหมครับอันเนี้ยคือ www เราชนะ .com ที่จะเป็นการจ่ายเงินเยียวยาชื่อเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีแต่ท่านรัฐมนตรีคลังต่อบอกเอาชื่อนี้ไปก่อนเอาก็ชื่อนี้ก็ชื่อนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีมาตรการนะครับทีนี้หลายคนถามเนี่ย เกษตรกรจะได้ไหมคือเดี๋ยววันสองวันนี้เขาจะคุยกันนะฮะว่าตัดเฉพาะบางส่วนที่ไม่ได้เช่นข้าราชการรัฐวิสาหกิจไม่ได้แน่นอนตัดออกไปนอกนั้นตัดคนรวยออกไปให้เหลือเฉพาะกลุ่มก้อนคนที่ได้ทั้งประเทศจะเหลือเท่าไหร่ ถูกไหมฮะแล้วหนึ่งคือลงทะเบียนแหละ หนึ่งคือลงทะเบียนสองคือเอ๊ะ ลงทะเบียนแล้วมันก็จะมี เอาโจไม่ได้เหรอ ช่างภาพจะได้ไหมน่าจะได้ครับช่างภาพจะได้ คุณลีสวัสดีครับ แล้วจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่หนึ่ง ตาสีตาสา สองคือคนที่ไม่มีระบบโทรศัพท์ที่จะสามารถสมัครได้กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยเท่าที่คุยกับผู้ใหญ่เนี่ย เขาก็บอกเหมือนกันว่าก็คุยอยู่ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะมีวิธีการยังไงให้กลุ่มคนก้อนนี้ เขาได้เงินเยียวยาด้วย ก็ผมก็ฝากไปบอกว่าช่วยพิจารณาถึงคนเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วมันก็มีบางส่วนที่เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงในการลงทะเบียนได้ เขาไม่มีสิทธิ์ฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะขอหารือในที่ประชุมด้วยว่าจะมีมาตรการยังไงหรือจะมีหน่วยงานอะไรหรือจะมีเครือข่ายองค์กรอะไรที่จะสามารถ ช่วยเหลือคนที่ เข้าไม่ถึงเหล่านี้ได้ เดี๋ยวรอดูนะฮะ เดี๋ยวรอดู ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆคนที่ติดตามขอบคุณ 24,400 คนที่ติดตามนะฮะยังคงเหนียวแน่นกันเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งคือ คนละครึ่งเรียบร้อยแล้ว เยียวยาเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะแล้ววันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของ ค่าน้ำค่าไฟลดให้ 10% เขาก็จะมีเรทของเขานะฮะว่าใช้มากเท่าไหร่ใช้น้อยเท่าไหร่เดี๋ยวคงจะมีเดี๋ยวผมจะลงให้ในเพจแล้วกันนะครับก็จะได้อ่านกันได้ว่าค่าน้ำค่าไฟอะไรยังไง มีประกันสังคมที่เรากำลังพยายามจะต่อสายถึงรัฐมนตรีแรงงานนะครับประกันสังคมบอกแล้วเอากระดาษผมเอาไปทิ้งไว้ไหน ขอ1 นาทีประกันสังคมนะ เป็นกัน โอ้ขอไปประกันสังคมไม่รู้ไปวางไว้ไหนแล้วก็มีประกันสังคมประกันว่างงานนะครับที่วันนี้เนี่ยเขาก็มีการ คุยกันแล้วก็วันนี้คนที่ ว่างงาน สุดวิสัยในการว่างงานใช่ไหมผมใช้คำนี้แล้วกันก็ได้ไป ล็อตหนึ่งแล้วนะฮะจะทยอยจ่ายเรื่อยๆนะฮะ ก็ประกันสังคมก็พยายามจะคุยกับรัฐมนตรีเมื่อวานคุยกับท่านสุชาติท่านสุชาติโอเคแล้วแต่ว่าเผอิญมีประชุมด่วนเข้ามานะครับ ก็เลยต้องพยายามต่อสายท่านอยู่โทรไปหา บุคคลใกล้ชิดท่านแล้วแต่บอกว่าท่านยังปิดห้องประชุมอยู่นะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับคนแก่คนพิการจะได้ไหมอะไรยังไงนะครับคืออย่างนี้นะครับผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยโควิดนะฮะโควิดของเราเนี่ย มันจะมีมาตรการทยอยออกมาทยอยออกมาผมว่าครั้งนี้ก็มาตรการในการช่วยเหลือก็เร็วอยู่นะครับก็ วันนี้เข้าพรุ่งนี้เข้าครม.พรุ่งนี้เข้าไม่ใช่ขออภัยวันอังคารหน้าที่19เข้าครม.อีกครั้งหนึ่งพอเข้าครม.เสร็จปั๊บก็จะรู้แล้วล่ะว่าเงินเยียวยา จะได้เมื่อไหร่เท่าที่ฟังรัฐมนตรีคลังวันนี้แถลงก็เร็วสุดนะเร็วสุดคุณจะได้เงินเยียวยาประมาณปลายเนี่ยปลายเดือนแต่ว่าช้าสุดก็ต้นกุมภาพันธ์ก็ยังถือว่าเร็วอยู่นะฮะแต่ว่าหลายคนนะเห็นใจครับหาเช้ากินค่ำนะฮะหาเช้ากินค่ำ ก็ลำบากอยู่นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อสายท่านรัฐมนตรีแรงงานสักครู่ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับท่านสุชาติครับ ครับน้องอนุวัฒน์จัดให้ช่อง7ที่นัดไว้ครับท่านครับ อ๋อ ประกันมาตราช่วยเหลือมาตรา33 39 40แล้วก็เงินชราภาพ55ปีครับท่านครับ ใช่ครับท่านสะดวกได้เลยไหมครับ พรุ่งนี้สักประมาณสักกี่โมงนี้ครับท่านครับ พรุ่งนี้บ่ายๆนะครับงั้นเดี๋ยวผมนัดอีกทีนะครับท่านครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ท่านยังประชุมไม่เสร็จเลยครับโอ้ขออภัยนะฮะหลายๆคนที่รอติดตามนะครับท่านยังประชุม มีเรื่องด่วนเรื่องของโควิดนะฮะท่านกำลังประชุมอยู่นะครับขอโทษแฟนเพจทุกๆคนด้วยท่านเลยบอกว่าพรุ่งนี้ขอช่วงบ่ายๆได้ไหมนะฮะ ขอโทษนะขอโทษแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกันได้นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะฮะ ขอเลื่อนไปช่วงบ่ายนะไม่เป็นไรนะ <laughs> เมื่อกี้ท่านไม่รู้ว่าเราไลฟ์สดอยู่นะครับ ได้นะโอเคพรุ่งนี้เดี๋ยวผมบอกให้ว่าช่วงไหนแต่ว่าบางคนถ้าดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้ในแฟนเพจอนุวัฒน์จัดให้นะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีทักทายนะครับยังคงเหนียวแน่นกันเหมือนเดิมนะครับก็เท่าที่คุยนะครับ มาตรา33นะครับก็ แหมเห็นใจฮะหลายคนอาจจะบอกมาตรา33น้อยใจฮะเรื่องการช่วยเหลือน้อยไปหน่อย3940ก็คือเรื่องของอาชีพอิสระถูกไหมฮะอาชีพอิสระแล้วก็จ่ายประกันตนเองครั้งที่แล้วก็ได้เยียวยาไปนะฮะครั้งนี้เดี๋ยวรอดูว่ากลุ่มจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หลายคนบอกว่าเท่าที่ผมไปดูคำถามเนี่ยก็คือมาตรการ อยากให้กระทรวงแรงงานเนี่ยอนุญาตให้นำเงินชราภาพ55ปีมาใช้ใช่ไหมฮะ ก็ มันต้องแก้ระเบียบหลายอย่างฮะ ต้องแก้โอ้โหพรบเยอะเลยฮะ อันนี้ยอมรับนะต้องแก้พรบตัวโน้ตสวัสดีจ้า ต้องแก้ค่ะรอนะรอท่านประชุมอยู่ก็เลยขอเลื่อนเป็นพรุ่งนี้อย่าท่านไปปฏิบัติภารกิจต่อนะฮะขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ถ้าจะแก้เนี่ยมันต้องไปแก้เยอะฮะได้ข่าวมาว่ามีการประชุมเพื่อที่จะสอบถามถึง เงินชราภาพ55ปีเนี่ยประชุมไป3รอบแล้วนะฮะ มันต้องแก้หลายอย่างเลยนะฮะแก้พรบแก้นู่นแก้นี่แก้นั่นได้ข่าวแล้วจีก็ประชุมอยู่นะฮะเพื่อพยายามจะแก้อยู่แต่ว่ามันยังมีติดติดขัดขัดอะไรเดี๋ยวต้องให้ท่านอธิบายพรุ่งนี้ครับ นะ ดีนะเนี่ยท่านรับนะเนี่ยไม่งั้นผม <laughs> รับหน้าคนเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับ งั้นเราไปพรุ่งนี้เนาะวันนี้เราคุยกันหอมปากหอมคอนะคนละครึ่ง เยียวยานะครับเดี๋ยวผมพยายามจะสอบถามเรื่องเยียวยาให้ว่ามันจะยังไงเพราะว่ามันจะมีความชัดเจนคือ 1-2 วันนี้ ตอนนี้ก็ใช้คำว่า w w w เราชนะไปก่อนนะครับสำหรับเยียวยาในปีนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขออภัยทุกๆคนด้วยนะฮะ อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับแล้วก็แชร์ไปจนถึง 4-5,000 คนนะฮะขอบคุณมากก็ ขอโทษทีนะแต่ไม่เป็นไรเราเข้าใจกันเนาะท่านก็ติดภารกิจจริงๆ โอเคนะครับ นะได้นะไม่เป็นไรนะ โอเคขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันใหม่ พยายามจะหาคนมาคุยให้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ